Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Kritika ก็เป็นเกมมือถือนั่นเอง part นี้นะฮะผมก็จะมานะครับเบิกพลังนะฮะอ่ะตอนนี้ผมก็เบิกพลังไปแล้วนะครับทำ quest เบิกพลังให้น้อง Rang ของเรานะฮะ ก็นี่นะครับผมก็ได้ทำ quest เบิกพลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าใส่ลักรูปไฟตรงโลโก้ของเรานะฮะก็ แสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าในเมื่อนะฮะเราเบิกพลังแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะเรามาอัพ skill กันก่อนนะครับ ก็ skill ของน้องเขานะจะเน้นเป็นการโจมตีกายภาพนะครับอ่าผมก็จะเน้นอัพกายภาพซะส่วนใหญ่นะฮะ skill โจมตีด้วยเวทผมจะไม่อัพนะครับ เพราะว่าผมเสียดายนะครับหินเบิกพลัง งั้นไปที่ skill แรกผมจะอัพเป็นอะไรดี อ่าอัพเป็นนี่ก็ได้นะฮะ เอาเข้าฟอสก็ เป็นการใช้ ulti เปิดไปแล้วกัน เบิกพลัง ป้าบโอ้ ถ้าเบิกขั้นต่อไปก็จะใช้เป็นหินเบิกพลัง extreme งั้นผมก็เบิกพลังอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าโจมตีกายภาพ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะ เพิ่มเป็นอันไหนนะครับ เราจะเพิ่มพลังก็ได้นะครับ หรือว่า จะเพิ่มเป็นระยะเวลาก็ได้นะครับอ่า ก็ damage ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ผมจะเพิ่มระยะเวลาไปแล้วกันนะครับ ชอบ skill นานๆอ่าเพิ่มระยะเวลาไป แล้วก็ skill วันนี้ เบิกพลัง แล้วก็ up level อ่า เอาเป็นอะไรดี ระยะเวลาไหม เออระยะเวลาก็ได้เพราะว่า damage มันห่างกันไม่เท่าไหร่ เราเน้นเป็นเพิ่มระยะเวลาแล้วกันนะฮะ ไม่เป็นไรนะ เราตอนแรกเราอาจจะลองใช้แบบเพิ่มระยะเวลาไปก่อนก็ได้นะฮะ ถ้าลองดูแล้วว่า skill เราไม่ชอบหรือว่า skill มันไม่ค่อยสวยนะฮะ ถ้ามันไม่ค่อยสวยก็รอเบิกพลัง extreme นะฮะ เราค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโจมตีแบบเน้น damage ไปก็ได้นะฮะ อ่ะ เบิกพลังป้าบ แล้วก็นี่นะฮะ ถ้าเพิ่มพลังนะฮะ มันน่าจะเป็นการโจมตีธรรมดานะฮะ เหมือน skill ธรรมดาเดิมๆนะฮะ อ่า แต่ถ้าเพิ่มระยะเวลาน่าจะเปลี่ยน skill โอเค แล้วก็อัพอันนี้ไปด้วย เรียบร้อยนะฮะ อัพอีกทีหนึ่งเพื่อปลดล็อก ป้าบ บอกเลยนี่เป็น skill ติดตัวนะครับ แนะนำว่าให้อัพด้วยนะครับ อ่า skill ติดตัวก็ขึ้นเยอะอยู่ พอสมควรเลย แล้วก็อย่าลืมอัพโจมตีธรรมดาด้วยนะ เบิกพลัง อ่า อัพเลเวล เรียบร้อยนะครับ โอ้โหเลยอยู่ แม่งเลยหินอยู่สามร้อยเอง อัพ อี เอ็กซ์ ไปด้วย เบิกพลัง skill อี เอ็กซ์ อัพเลเวล อ่า skill อี เอ็กซ์ เราจะเน้นเป็นพลังเพิ่มพลังไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะรวดเร็ว งั้นผมจะ skill อี เอ็กซ์ ผมจะเน้นเป็นเพิ่มพลังแล้วกันนะ เพราะว่านานๆมันจะโจมตีได้ครั้งหนึ่งกว่าจะเก็บเกรดเต็ม อ่ะ เรียบร้อย ไป เราไป test กันดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนไป test นะ เดี๋ยวผมมาดูอุกกาบาตแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ อุกกาบาตนี่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะเน้นเป็นสายอะไร อ่ะ เบิกพลังมาแล้ว ใส่ได้อีกช่องหนึ่ง อ่า เติมเลือด มีครบหมดละ เหลือเติมเลือด หรือไม่ก็อันนี้ไปก็ได้นะฮะ อ่า ความเสียหายลดลง โอ้อ่า เนี่ย มีความเสียหายเพิ่มเติมพอดีเลย เรียบร้อย อ่า เราจะอัปเกรดได้ไหมเนี่ย เพิ่มระดับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มระดับอุกกาบาตสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ อุ้ย เราจะหลอดทำไมล่ะ อันนี้ความเสียหายเพิ่มเติม ใส่เข้าไป อ่า หรือว่าจะใส่เป็นโจมตีกายภาพ อุ้ย แต่เรายังไม่เคยลองความเสียหายเพิ่มเติมเลยอ่ะ ผมว่าตัวนี้ผมจะลองความเสียหายเพิ่มเติมไปก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอา
A few moments later.
แล้วก็พัฒนาไปนะฮะ จัดไป โอเค อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวต้องเก็บไว้ให้ตัวน้องด้วย แล้วก็มาดูที่กระเป๋า อ่า จริงๆนะเราควรจะนะฮะสลักนะครับ ช่องใส่อัญมณีนะ ให้ชุดแล้วก็อุปกรณ์ของเราทั้งหมดนะฮะ มันจะได้เพิ่มพลังโจมตีไปในตัว เพราะว่าเราจะเพิ่มเป็นคริหรือไม่ก็เป็นการโจมตีไปเพียวๆเลยนะฮะ เราจะไม่ใส่ป้องกันใส่อะไรเลย อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราป้องกันนี้เราจะไปใส่อุกกาบาตแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวขอเจาะอันนี้ก่อนแล้วกัน สลักอาวุธ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธเทพใช้นะ แต่เราขอสลัก อ่ะ โอ้ได้เลือดว่ะ เดี๋ยวขอสลักอาวุธธรรมดาไปก่อนแล้วกัน งั้นเดี๋ยวมาสลักชุดเกราะ อ่ะ โอ้ได้เขียวว่ะ ไม่เป็นไร ลงทุนนะฮะ โอ้ หนักกว่าเขียวก็คือสีเหลืองนี่แหละ มันเพิ่มเลือด เฮ้ย สีแดง อุ้ย สีแดงดีเลย โอเค ต่อไปชุดเกราะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยหาทีหลังแล้วกันพวกนี้ โอ้ สีฟ้าว่ะ สีเขียว เอาเจาะให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าชิ้นส่วนเราน้อย วัตถุดิบเราน้อย โอ้ สีเหลือง เออ เหลือตังหู สีรุ้ง ต่อไปรองเท้า เอ้ย เรา เราก็เจาะนี่ไปเลยก็ได้นี่หว่า อ้าว โกไม่พอ ซื้อไหม ซื้อดิ ป้าบ ป้าบ อ่ะ พันห้า โอ้โห บวกอีกสามร้อยลาพิษ เดี๋ยวไปเปิดกล่องเอาก็ได้งั้นน่ะ เปิดหีบเอาก็ได้ สุ่มเอา ปั๊บ ปึ๊บ อ่า เนี่ย ได้อีกสองชิ้น ใส่ไปเลย ป้าบ โอ้โห สีเหลืองว่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องรู้นะฮะ เพราะว่าอันนี้ไอช่องอัญมณีมันจะใส่โอปออยู่แล้วนะครับ เป็นช่องสีรุ้ง อ่า โอปอเท่านั้น โอเค เราไปช่องอัญมณีกันต่อ นี่ฮะ หลังจากที่เราสลักแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราก็มาใส่อัญมณี แม่งเอ้ย มีแต่สีเหลือง เอาใส่สีเหลืองไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันถอดได้อยู่นะฮะ อ่ะ นี่เลือดไปก็ได้เอา <laughs> ไม่มี damage เลย มีแต่เลือดเนี่ย เพิ่มระดับ โอเคไม่แตก สมใส่ เรียบร้อย <coughs> ต่อไปเป็นสีแดง อุ้ยสีแดงเราไม่มีอ่ะ สีแดงโง่เสียดาย พอไหมเนี่ย หีบสมบัติ <coughs> นี่ไง ยี่สิบห้าชิ้น เปิดเลย สีแดง ไม่ออกนะฮะ อีกรอบนึง หุ้ย อุ้ย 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 โอเคเลย สีแดงมา หมดจ้า โอเคครับ ดีเลย แล้วเพิ่มระดับ โอเค ไม่แตกด้วย แล้วก็สวมใส่ เรียบร้อย อ่า แล้วก็สีเขียว ใส่ปนๆไปก่อนนะฮะ ช่วงแรกๆ ถ้ามีเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เราค่อยสลับเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวหรือสีแดงก็ได้นะฮะ อ่า ตอนนี้เน้น ใส่มั่วๆไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เพิ่มระดับ เพิ่มได้อีกขั้นหนึ่ง ไม่แตกด้วย หมด ขั้นแปดเลย สวมใส่ อ่ะ ซี พี จะขึ้นน้อยไปหน่อยไม่เป็นไร เอ้ย แต่โอปอเราไม่มีเลยนะฮะ โอปอนี่เราต้องไป อ่า เปิดหีบสมบัติเอาก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเคลียร์หอคอยก็ได้นะครับ มันสุ่มได้มาอยู่ อ่ะ แต่ผมจะเปิดเลยแล้วกันนะ พันสอง โอปอ ถ้าเปิดหีบตรงนี้นะครับ มันจะได้เป็นของตัวละคร ของเราทั้งหมดเลยนะฮะ มันจะดีกว่า อ่ะ ถ้าเรามีเพชรนะ เปิดไปเลย มีเพชรมีกุญแจ เปิดไปก่อน มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่โอปอก่อนนะครับ อ่า โอปอให้เราเปิดจากกล่องนะฮะ แล้วก็จะเน้นเป็นการเพิ่มพลังฮะ เพิ่ม damage skill แล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ได้ใช้นะครับ ก็สวมใส่ไป เราก็ต้องเลือกดูก่อนนะครับว่า skill ไหนเราใช้นะฮะ แล้ว แล้วโอปอไหนนะที่เพิ่ม การโจมตีให้ skill ของเรานะ ก็ใส่เพิ่มไปก็ได้นะครับ อันนี้ อ่า Storm Slash ได้ใช้ สวมใส่ไป โอ้ มีครบเลยนี่หว่า สาม skill เลย อ่ะ สวมใส่ อ่ะ ถูกไหมลองดูดิ อันนี้มี อ่ะ ลองไปดู ลองไปดู ถูกเปล่า อ่า ถูกนะฮะ เรามีสาม skill นะที่เราได้ใช้นะครับ อ่ะ พอดีเลย มันก็จะเพิ่มนะครับ เนี่ยฮะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะ ที่อยู่ด้านใต้นะฮะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีนะฮะ damage เพิ่มเติม โอเคเลย อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะ เพราะว่า มันเป็นตัวละครใหม่ แรกๆมันอาจจะโหดอยู่ มันยังไม่ไม่โดน nerf <laughs> อาจจะแรงอยู่ อ่ะเดี๋ยวลองไป stage กันก่อนแล้วกัน ไป ว่า ซี พี เราเกินอยู่แล้วนะฮะ ลองเลยแล้วกัน น่าจะไหวแหละ เพราะว่าเราเบิกพลัง skill มาแล้วด้วย อ่า ความเสียหายเพิ่มเติมนะฮะ อุกกาบาตของเราไม่รู้จะแรงขนาดไหน อุ้ย เบิกพลัง skill แล้วแบบ skill นานขึ้นจริงๆนะฮะ ดูดูจากที่ปล่อยไป ไอ้ โอ้ยอย่ากระตุก เฮ้ย โคตรเท่ นะฮะ ถ้าเบิก skill นะ เบิกพลัง skill นะ อ่า การใช้ skill นะ ถ้า skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวนะลูก ใส่ผิดที่แล้ว อุ้ย หมดข้าง ทันไหมเนี่ย เรียบร้อยนะ ดาบเดียว ตีแค่ดาบเดียวผ่านเลย เรื่องมันเหลือนิดเดียว <laughs> ถ้าไม่งั้นถ้าหมดข้างถ้ามันตีสวนกลับมาคือแบบอาจจะตายได้นะฮะ มันตีแรงมาก ด่านต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ ด่านนรก นรก เริ่มไปเลย ไง ซี พี เราก็ถึงอยู่แล้ว ซี พี เราเป็นแสน เออ แสนหรือล้านวะ <laughs> ไม่มั่นใจ ช่วงนี้ก็เบลอๆหน่อยนะฮะ โอ้โห อากาศมันร้อนแล้วผมปวดหัว ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยแหละ อากาศมันร้อนนะฮะ มาแล้วถึงบอลแล้ว ตวัด skill อุ้ย stun นานมาก นะฮะ โอ้โห เหมาะเลย stun บ่อยๆเนี่ย
I was able to win.
แต่ไอ้ skill ลูกคลื่นสามลูกนั่นมัน มันไม่ค่อยกว้างว่ะ ไม่เป็นไรใช้ไปก่อน อ่า โอเคเลย เอาเรื่องเลยเนี่ยเอ้ยแต่เรายังไม่ได้ลองท่า อี เอ็กซ์ เลยนะ เดี๋ยวท่า อี เอ็กซ์ เดี๋ยวเราไปลอง battle ก็ได้นะฮะ อ่า โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองนะ ดวลตัวสุดท้ายนะฮะ อ่ะ ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่า อันนี้ก็เป็นตัวนักเวทเหมือนกันนะครับ เป็นตัวแรกๆเลยเนี่ย ตัวเดิม มาแล้วลงท้าย อี เอ็กซ์ หน่อย พูดน้ำ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห มัน มันแยกไม่ออกว่ะ ไอ้นี่ก็ skill เวทเหมือนกัน เออ อ่ะ เจ้ามัน
Thanks to you, I was able to win.
ใส่ไม่ดู ดูไม่ออกนี่ต้องไปดูในนู่นน่ะ เคลียร์กองทัพ monster เฮ้ย อยากกลับไปเล่น Flame Striker ยังเลย Flame Striker ก็เป็นตัวโหดอีกตัวหนึ่งเลยนะ สำหรับผม ผมว่ามันโดนใจผมมากเลย skill มันแบบทุบพื้นแรงอ่ะ อ่า นี่ก็เบิกพลังนะ เป็น quest รับไป มันจะได้เป็นหินเบิกพลังมา เพื่อไป up skill ไป เข้าที่ฝ่าฟัน เราไปลองท่า อี เอ็กซ์ ให้เห็นกัน ยังดูไม่สุดเลยอ่ะ เริ่ม แต่หลักๆแล้วผมว่านะครับ ตัวละครตัวนี้โจมตีเร็วใช้ได้เลยนะฮะ skill ก็เร็วอ่า แล้วมา combo กับพี่ลิงด้วย บอกเลยว่ารี skill ไวมากนะฮะ อ่า ตัวสัตว์เลี้ยงเราเป็นตัวพี่ลิง อย่ากระตุกนี้ BlueStacks อัปเดตแล้วอ่ะ ไม่รู้เป็นไรนะ ช่วงนี้ BlueStacks ผมเคยเล่นในโปรแกรมน็อกนะฮะ น็อกไม่เป็นไรนะ น็อกลื่นมาก แต่ว่าภาพมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ อ่า แต่ถ้าเราเล่นใน BlueStacks นะ โอ้โห บอกเลยภาพคมชัด แต่ถ้าใครเล่นในมือถือได้ก็จะดีนะ บอกเลยว่า จะได้เก็บเวลนะ เวลาว่างๆ ช่วงตอนกลางวัน นี่ผมไม่ได้เล่นในมือถือนะฮะ ผมเล่นในคอมพิวเตอร์นะฮะ อ่า มันก็จะช้านิดนึงนะ กว่าจะเก็บ อุ้ย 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 อย่ากระตุก มาแล้วท่า อี เอ็กซ์ ท่า อี เอ็กซ์ เฮ้ย กดใช้ก่อน อ่า นี่ไง พูดน้ำ ควัน อ๋อ แค่นี้เหรอ อะโท <laughs> อะโท น่าจะต้องเบิกพลัง extreme ก่อนนะฮะ นั่นมันน่าจะดูแบบการเปลี่ยนแปลงน่าจะดูดูดี ดูเยอะกว่า
Thanks to you, I was able to win.
เฮ้ย แต่ว่าไฟมันเปลี่ยนด้วยนะ ไม่ใช่ไฟดิ เป็นธาตุน้ำนะฮะ มันเป็นเหมือนละอองน้ำขึ้นมา ปกติจะเป็นละอองน้ำสีฟ้านะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีน้ำเงินแซมๆมานะ นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราลองอีกรอบแล้วกันนะครับ อ่า ไหนๆก็มาตรงนี้นะ ขอเก็บ เก็บเงินซะหน่อยแล้วกัน เพราะว่าใช้เงินตีบวกแพงมาก ตีบวกอัปเกรดของเนี่ย เพราะว่าการเคลียร์กองทัพ monster นะ เราจะได้โกเยอะมากเลยฮะ แล้วก็ได้สุ่มได้อัญมณี แล้วก็ อ่า พวก อ่า วัตถุดิบในการสร้างเกราะหรืออาวุธนะฮะ อ่า ก็สะสมไปเรื่อยๆ บ้าบ้า skill นานๆนี่มันดีมากเลยครับ เวลาเราเคลียร์ stage เนี่ย เคลียร์ stage หรือว่าเคลียร์หอคอยเนี่ย เราจะดีมากเลยแบบปัก skill ตรงกลางหน้ามอนเกิดเรื่อยๆนะนะ โดนดูดเข้าไปเรื่อยๆเลย โอ้โห สบายเลย แต่ถ้าเล่น พี วี พี นะฮะ แนะนำว่าเน้น พี วี พี อ่ะ เราจะต้องเพิ่มพลังโจมตีนะ บางทีเราโจมตีไม่ทัน เราต้องเพิ่ม damage แรงๆไว้ก่อนนะฮะ อ่า แต่ตัวนี้ผมจะเล่นเป็นสายตีมอนแล้วกัน skill ก็ไม่ค่อยอลังเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเหมือนน้อง อินมอไออินเวนทัลแฟรี่นะฮะ ส่วนนอนนอนคนนั้นนี่บอกเลย โอ้โห skill แบบอลังการ แต่ถ้าจะเล่นเป็นสายเวทนะ ผมว่ามี Wandering Master ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ Wandering Master นี่มาตัวขี้โกงเลยก็ว่าได้นะฮะ คือ damage ต่อเนื่องอะแรงมากนะฮะ โอ้โห สายฟ้าลงพื้นแป๊บเดียวนะ มอนตายเรียบเลย ทั้งมอนทั้งคนนะฮะ ถือว่าเป็นตัว พี วี พี อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แต่เป็น แต่มันเป็นสายเวทเนี่ย โอเคเลยครับ ก็ใช้ได้เลยนะ นี่ก็ขนาดว่ายังไม่ได้ตีบวกชุดนะฮะ ปกติเราจะต้องตีบวกชุดเลยนะ แต่ว่าเงินเราเหลือแค่ สิบหก ล้าน ตีแป๊บเดียวก็หมดแล้ว สิบหก ล้าน เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวขอฟาร์มยาวๆเลยแล้วกันนะ อ่า นี่ฮะ เราต้องตีบวกชุดนะ อันนี้ผมบวกอาวุธไป ยี่สิบห้า ละ แต่ยังไม่มีอาวุธระดับเทพนะฮะ เดี๋ยวเราต้องรอไปก่อน อาวุธระดับเทพ แล้วก็ต้องเก็บอาวุธกับอุปกรณ์ระดับเทพนะฮะ ไว้เยอะๆนะฮะ เอาไว้ อ่า ตีบวกเป็นบวกพัดนะฮะ บวกบวก อ่า บวกพัด เทพบวก น่าจะอีกนานนะตัวนี้ถ้าจะปั้น เพราะว่าของนี้หมดกับ ของนี้หมดกับตัวน้องไปหมดแล้ว ก็ยังไงวันนี้ผมก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า ถ้าใครสนใจเกมนี้นะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ อ่า หรือว่าถ้าใครสนใจนะ ตัวละครตัวนี้นะ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่านะ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ถ้ามีของมีอะไรก็ลองจัดเต็มให้น้องดูแล้วกันนะฮะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็โหดเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยนะฮะ ก็โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
そうさみんなで群がって不安を去ってない場所にね君は幸せだ。